แล้วไก่มาต้ม
โอ้ รสชาติแบบไหน ชิม บอกได้คำเดียว มะยมเรียกพ่อครับผม ขัด
ที่หนอมปีนึง เอาที่เหลือไปทำ โรงงาน
ผมบอกเลยนะ
เยี่ยมจากมะหลอด
โอ้ ผมบอกเลยมะหลอดเนี่ยถ้าเป็นน้ำมะหลอดทำดีๆเนี่ยจะอร่อยนะครับเนี่ย
อ๋อ
มะหลอดดอง
เนาะ เสียงเหมือนเสียงรถลุงหนอมเลย
โทร
ลุงหนอมชัดๆเลยเนี่ย
เข้าไปเลยจัดการเลยครับ
ฮอนด้าดีมสีขาวเนี่ย
น่าจะใช่นะผมว่า อร่อยท่าน บอกได้คำเดียวว่า ยาระบายอ่อนๆ อ้าว ไก่ต้มอะไรมีข้างนอก
สะใจไหม
ผมว่ารสชาติโอเคนะ
ดวงไหมครับ
ไม่เฟื่อนไม่ฝาดมากเหมือนบางอันนี้เฟื่อนฝาดมากนะ
มันเปรี้ยวอย่างเดียวเลยเหรอ
แต่นี่เปรี้ยวใช้ได้เลยครับถ้าเอาไปปั่นนะ เอาไปปั่นแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะ บอกได้คำเดียวครับ ตัวใครตัวมัน
ว่าเป็นสูตรใหม่
ก็
เป็นน้ำผลไม้ตัวใหม่นะ
เอาแล้วสีผมว่าสีน่าจะอร่อยนะ หมายถึงว่าสีส้มนะ เป็นพันกลมนะไม่พันออกกลมๆ
ไม่ใช่พันธุ์ลีใช่ไหมครับ
อันนี้พันกลมๆแล้วเนื้อเยอะด้วยผมว่า น่าสนอะ เป็นผลไม้พื้นเมืองที่แบบ ถ้าปลูกสักเป็นร้อยๆไร่เนี่ย
โอ้เอาไล่เดียวพอ
โบร้อยไร่เลยส่งโรงงาน
โรงงานอะไรอ่ะ
วิตามินซีครับ
อ๋อ
บางคนอาจจะดูไม่เป็นเนาะแต่ผมคิดว่า